โรคไอกรนคืออะไร แล้วทำไมช่วงนี้ถึงมีการระบาดคะ
โรคไอกรนก็เป็นโรคติดเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเชื้อที่เราเจอมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะอยู่ในลำคอของพวกเรานี่แหละ แต่สาเหตุที่เราไม่เจอโรคนี้ เพราะว่าเรามีการฉีดวัคซีนตั้งแต่เด็กเล็ก ๆ เลย ตั้งแต่ 2 เดือนจนกระทั่งถึงเข็มสุดท้ายเนี่ยก็ประมาณสัก4 ขวบ แล้วก็จะเว้นมาอีกครั้งหนึ่งก็คือประมาณสัก 11-12 ปีเลยนะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่ภูมิอาจจะตกได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราเจอก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยคุณพ่อคุณแม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณแม่ค่ะ จะมีลูกเนี่ยตอนที่อายุค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยภูมิคุ้มกันที่จะผ่านรกไปยังลูกเนี่ยอาจจะตกลงแล้วก็เลยทำให้ไม่เพียงพอทำให้เด็กเล็ก ซึ่งอายุยังไม่ทันถึง ที่จะรับวัคซีนเข็มแรกก็คือ 2 เดือนเนี่ยก็ยังไม่ได้รับวัคซีนตัวนี้ แล้วก็พอได้รับเชื้อจากผู้ใหญ่โดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ยก็ทำให้มีอาการเกิดขึ้นมาได้ แล้วเชื้อเนี่ยมันแพร่กระจายค่อนข้างง่ายผ่านละอองฝอยผ่านการไอจาม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการแพร่ไปสู่ในเด็กหรือว่าในเด็กวัยรุ่น หรือคนที่อยู่ใกล้ชิดกันได้อย่างง่ายเลยค่ะ
โรคไอกรนต้องระมัดระวังในใครเป็นพิเศษ
โดยทั่วไปเนี่ยทุกคนสามารถติดได้ทุกคน แต่ว่าความรุนแรงจะขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกัน แล้วก็ขนาดของทางเดินหายใจของเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กเล็กๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่ำกว่า 2 เดือน เป็นเด็กที่ไม่มีภูมิคุ้มกันเลย ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่หรือคุณแม่เองนะคะ ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคนี้ตอนช่วงตั้งครรภ์ค่ะ แล้วเด็กก็มีทางเดินหายใจที่เล็ก เวลาที่มีเสมหะเหนียวอุดตัน ก็จะทำให้หยุดหายใจ หรือว่าทำให้ออกซิเจนต่ำได้ง่าย อาจจะต้องถึงขั้นใช้เครื่องช่วยหายใจค่ะนอกจากนั้นยังมีเด็กกลุ่มที่มีโรคประจำตัว ไม่ว่าจะเป็นโรคหอบหืด ทางเดินหายใจอุดกั้น หรือว่าโรคหัวใจ พวกนี้เนี่ยก็จะทำให้มีอาการรุนแรงได้ค่ะ
โรคไอกรนมีวิธีป้องกันหรือรักษาได้อย่างไร
การป้องกันก็ทำได้โดยการฉีดวัคซีนนะคะ ตามวัย แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย พอเรามีการแพร่ระบาดใหม่ครั้งนึงอาจจะต้องมาย้ำเตือนว่าเข็มที่อายุ 11-12 ปีเนี่ยอาจจะต้องกลับมาฉีดเพิ่มเติมด้วยนะคะ จากเดิมซึ่งเราอาจจะเคยฉีดแค่คอตีบแล้วก็บาดทะยักก็อาจจะต้องเพิ่มตัวนี้เข้าไปด้วยค่ะ เพราะว่าวัคซีนมันมี2แบบนะคะ วัคซีนแบบดั้งเดิมคือเป็นวัคซีนที่เขาเรียกว่า whole cell ก็คือว่ามีแอนติเจนอยู่ค่อนข้างมาก แต่ข้อเสียของวัคซีนตัวนี้เนี่ยก็คือว่าอาจจะทำให้อาการข้างเคียงเนี่ยสูง ทำให้คุณพ่อคุณแม่บางคนเนี่ยเลือกที่จะไปใช้อีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าเป็นแบบไม่พึ่งเซลล์หรือไร้เซลล์นะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า acellular pertussis ทำให้อาการข้างเคียงน้อย แต่พออาการข้างเคียงน้อย การกระตุ้นภูมิก็อาจจะย่อหย่อนไปด้วย ทำให้พอโตขึ้นแล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันอาจจะตก ก็เลยควรจะแนะนำให้มีการฉีดเข็มกระตุ้นค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจมารับบริการวัคซีนสามารถทำได้อย่างไร
ตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลของเราก็มีให้บริการทุกวันนะคะ ทั้งในเวลาแล้วก็นอกเวลาค่ะ แนะนำว่าดีที่สุดถ้ามาในเวลาได้เนี่ยจะเป็นช่วงวันจันทร์อังคารพุธ เพราะว่าจะมีการเปิดบริการเฉพาะเลยสำหรับคลินิกเด็กสุขภาพดี จะแยกเด็กออกมาไม่ไปนั่งรอปนกับเด็กที่ป่วยที่มาตรวจรักษานะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นต้องมาเวลาอื่นที่ไม่ใช่ในเวลาราชการวันจันทร์อังคารพุธเนี่ยก็สามารถมาวันอื่นได้ แต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังในการใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ได้รับเชื้อเพิ่ม ส่วนเสาร์อาทิตย์หรือช่วงเย็นเนี่ยอย่างวันธรรมดานอกเวลาราชการก็จะเป็นช่วง 4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มค่ะ ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นช่วง 8 โมงเช้าถึงประมาณ 2 ทุ่มนะคะ ก็สามารถมารับบริการได้โดยแจ้งความจำนงให้ชัดเจนได้เลยค่ะ